จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลจ้ะก็มีแนวทางหวยหุ้นจีนนะจ๊ะของวันที่1กันยาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางนะจ๊ะช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจนะจ๊ะจากผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซอนนะจ๊ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะช่องน้องซอล ชาแนลก็ฝากไว้อีกจากช่องหนึงในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า จ้ะก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางนะจ๊ะของ หวยหุ้นจีนวันที่1กันยาเนาะ เราก็มาเบิ่งผลก่อนเนาะจ้ะหวยหุ้นจีนที่เราให้ไปวันที่31สิงหาเนาะจ้ะ ว่าทั้งสองรอบนี้ผลออกมาเป็นแบบใดเนาะจ้ะ เราก็มาเบิ่งรอบเช้ากันก่อนเลยเนาะจ้ะ รอบเช้าเราก็ให้นะจ๊ะ ฟัน3จ้ะ วิ่งรูดก็ให้2กับ3ผลที่ออกมานะจ๊ะบนออก194จ้ะ ล่างก็ออก43เฮากะเขาล่างเนาะจ้ะของรอบเช้าเนาะจ้ะหุ้นจีนเนาะก็เขาเป็นตัวฟันวิ่งรูด3เนาะจ้ะก็ออก43จ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อนนะจ๊ะพากันได้เอาไปเป็นแนวทางมาเนาะสำหรับ หวยหุ้นจีนรอบเช้านะจ๊ะได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ จ้ะเฮาก็เบิ่งผลรอบเช้าแล้วก็ไปเบิ่งผลรอบบ่ายต่อเลยเนาะจ้ะ รอบบ่ายนะจ๊ะ เฮาก็ให้ไปนะจ๊ะฟัน6วิ่งรูดก็ให้7กับ6จ้ะ ผลที่ออกมานะจ๊ะบนออก838จ้ะ ล่างออก99เนาะ จ้ะของรอบบ่ายเฮาก็บ่เข้าเนาะจ้ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะจ้ะ เฮาก็เบิ่งผลไปทั้งสองรอบแล้วเนาะจ้ะ ของหวยหุ้นจีนวันที่31สิงหาเฮาก็ไปตามต่อเนาะจ้ะของหวยหุ้นจีนวันที่1กันยาเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้ตัวใดเนาะก็ไปเบิ่ง กันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อนะจ๊ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นจีนนะจ๊ะของวันที่1กันยานะจ๊ะ เฮาก็ให้คือเก่านะจ๊ะทั้งสองรอบเนาะทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายนะจ๊ะ เฮาก็มาเบิ่งของแนวทางหวยหุ้นจีนรอบเช้าก่อนเลยเนาะจ๊ะว่ามีแนวทางตัวใดให้จ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวเด่นกันก่อนเนาะจ๊ะ เฮาก็ให้เด่น9จ้ะ กับ เด่น1ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อน ก็ให้ฟัน1จ้ะ วิ่งรูดก็ให้9กับ1ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองกันเลยเนาะจ้ะ เฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ 15 16 17แล้วก็18จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะ ตัวรองก็ให้ 95 96 97แล้วก็98จ้ะ จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งตัวเน้นตัวเจาะสองตัวนะจ้ะ เฮาก็ให้แนวทางเล่นไปกลับนำเนาะตัวนี้เนาะ แต่ว่าแต่ละมื้อเนาะจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวของหวยหุ้นเนาะก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะเนาะเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะจ้ะเพื่อเฮามักเฮาชอบตัวใดเนาะ จ้ะก็เบิ่งแนวทางรอบเช้าไปแล้วจ้ะก็ไปต่อรอบบ่ายกันเลยเนาะจ้ะของวันที่1กันยายนเนาะจ้ะสำหรับรอบบ่าย รอบบ่ายจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งตัวเด่นกันเลยจ้ะ เฮาก็ให้เด่น1กับเด่น2จ้ะ ไปเบิ่งเนาะจ้ะ ไปเบิ่งตัวฟันวิ่งรูดเนาะ จ้ะเฮาก็ให้ฟัน1จ้ะ วิ่งรูดก็ให้2กับ1ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะเนาะเฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นก่อนจ้ะ สำหรับตัวเน้นเฮาก็ให้16จ้ะ17 18แล้วก็19จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะ ตัวรองก็ให้26 27 28แล้วก็29จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะจ้ะเฮาก็ให้เล่นเนาะจ้ะ ไปกลับนำเนาะตัวนี้เนาะแต่ว่าแต่ละมื้อเนาะจ้ะเฮาก็สิบอกไว้เสมอเนาะ ก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะ เฮาก็จะให้แนวทางก็คือจะเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่ายแล้วก็เล่นง่ายกว่าเนาะจ้ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะ เป็นได้แน่นอนผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซอนจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นจ้ะ ของหวยหุ้นจีนเนาะวันที่1กันยาจ้ะเบิ่งไปทั้งสองรอบแล้วเนาะจ้ะทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายแล้วจ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วจ้ะมีตัวที่เฮามักเฮาชอบถึกอกถึกใจกันบ่น้อจ้ะ ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้บ่ เฮามักชอบตัวใดเนาะจ้ะก็เลือกเอาไปเป็น แนวทางกันได้เนาะจ้ะว่าเฮาจะไปเสริมเน้นหนักเน้นเบาตัวใดเนาะ จ้ะท้ายนี้นะจ๊ะช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนเด้อจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่เนาะในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า